สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมา แชทปลอมกันนะคะ เรื่อง เพื่อนแย่งแฟนไหมนะ มาคิดกันนะคะ แชทปลอมนะครับ ผม นี่นะคะ คนนี้เราจะมาคุยกัน นี่นะคะนี่ คนนี้นิอา ชี้ แป๊บนึงนะทุกคน โอเคเจ๊หยิบให้ นี่เอามาทุกคนเขาถามว่าเรามีแฟนไหมแล้วก็บอกว่า มี ทำไม หรอ เอ้า เขาบอกว่าแค่ถามเฉยๆอ่ะ มาเล่นตรงอื่น มาแน่ เราก็บอกว่า เค อืม อะไร เขาบอกว่าเร็วนะทุกคน เราบอกแป๊บนึง แฮชแท็ก ปี อา ขอคิดกับหนึ่งนะทุกคนนะคะ แป๊บนึงนะ อ๋อเรารู้แล้วทุกคน บอลไม่ใช่ บอลไม้ดีกว่าลืมโทษ บอล ชึดชึดเนาะ จุด มีแฟนแล้ว มา ครับ